อืม หมูทอด อืม เขาเสียบไม้ทอด แต่วันนี้กินแล้วเหมือนกับว่าไม่สุก เหมือนกับว่ามันไม่สุก วันก่อนตากล้องซื้อมาอร่อยมากวันนี้ไม่ค่อยอร่อย หมูเหมือนกับไม่สุก มันกรอบชิ้นมันไม่ใหญ่แบบนี้ มือก็เสียบมา เมื่อ ถึงข้าวเหนียว เมื่อวานพด คุณสลิมเรื่องไฟเบอร์ เจ็ดวันน้ำหนักลดไปห้ากิโล สี่เก้าเลย เก้าคงมา วันนี้ให้ลูกน้องไปซื้ออะไรก็หยุดหมดเลย ไม่มีอะไรขายเลย เอากระดาษให้แม่ม้วนหนึ่งด้วย น้ำหนักแม่ ลดไปหกกิโล เอากล่องที่มีของมา
ครับ
อย่างละกล่อง ที่มีของเนี่ย อย่างนี้เลยอย่างนี้
สีเขียวไม่มี
เยอะมา กันไกลมา กันไกลมาแกะกล่องออก ข้าวอ่ะอยู่ในหม้อตักใส่ถุงแล้วเข้าตู้เย็น
ครับ
ถุงประมาณแค่นี้ คุยคุยก่อน มันก็เสื้อผ้าขึ้นไปตากเฉพาะในถังนะในเครื่องไม่ต้อง วันนี้แม่ตื่นสาย แม่เหนื่อย ห้องแม่มีเยื่อออกมาแล้วห้องนอนแม่ ตื่นสายเหนื่อย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งอยู่ อยู่กรุงเทพนี่แหละ ส่งไลน์มาบอกว่า เลมอนเบอร์รี่อร่อยมากสลิมนึ่งเลมอนเบอร์รี่อร่อยมาก แล้วก็ หงทองลอตเตอรี่นะ พนักงานหงทอง เขากินเขาบอกว่าคุมผิวดีมาก เนี่ยมากินข้าวเหนียวทีสองห่อ ไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกาย เดี๋ยวจะชง ให้ดู อ่ะ อันนี้ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า แม่ชงวันละห้าซองอยากชอบกินกินวันละห้าซองกินร้อนก็ได้กินเย็นก็ได้ ซองหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบสองกรัมแต่นี่เป็นหัวเชื้อนะ กล่องละห้าร้อยบาทไม่ขาย ขายเพียงแค่ สามร้อยส่งฟรีสี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบกล่องสองพันอันนี้คือราคาตัวแทนจำหน่ายเลยนะเราขายส่งเราขายส่งอ่ะมัน เนี่ยคุณผู้ชม มันอร่อยมากไม่ชอบกินใส่น้ำแข็งกิน มันหอมอร่อยมันมีโกจิเบอรี่ซึ่งทำให้หน้าใส นมเด้งผิวใสมีผงคาโมไมล์ ช่วยในการนอนหลับ มีกระบองเพชร มีกระบองเพชร ช่วยในการ ลดความอ้วน กระบองเพชรอ่ะสารสกัดจากกระบองเพชรอ่ะ มีโปรตีนจากถั่วลันเตาขาว มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก มีข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องคั่ว อันนี้สี่ซองแล้วนะนี่ซองที่ห้า แม่กินวันละห้าซอง ใส่น้ำแข็งกินแทนน้ำเลยกินร้อนก็ได้กินเย็นก็ได้คุณผู้ชมกินร้อนก็อร่อย คนที่ชอบกินร้อนเนี่ย อ่าคุณผู้ชมดูหน่อย มันจะมีข้าวข้องข้าวข้าวข้องง่วง นมผงขาดมันเนยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีแป้งอันนี้เป็นหัวเชื้อเลย คนที่มันใส่ซองละสามสิบกรัม วันนั้นแม่ซื้อของคนอื่นมากินอ่ะสามสิบกรัม ปรากฏว่า แม่ง ใส่สามซองเก้าสิบกรัม แดกลงไปชงลงไปอย่างกับน้ำเปล่าแดกไม่ได้อย่างกับน้ำก๊อก นี่คุณผู้ชมดูแต่เนี่ย นี่ นี่คุณผู้ชมดูสิ นี่อร่อยมากเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม อร่อยมากใส่ให้หมดเลย เนี่ยคุณผู้ชมดูเดี๋ยวว่าเข้มข้นขนาดไหน เข้มข้นมาก ไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานคนเป็นความดันกินได้ความดันสูงเบาหวานกินได้ ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันเท้าไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีแป้งควบคุมความอิ่มได้แปดชั่วโมง ควบคุมความหิวอะได้แปดชั่วโมง เนี่ยใส่น้ำแข็งลงไป ควบคุมความหิวได้แปดชั่วโมงเนี่ยคุณผู้ชมอร่อยมากเดี๋ยวจะมาชงอันนี้ให้ดูเนี่ย แม่ชงห้าซองกล่องนึงมีสิบซอง ซองนึงมีสิบสองกรัมแต่คุณผู้ชมดูสิเนี่ยเข้มข้น น้ำหนักแม่ลดไปต้อง กินมาถึงวันนี้ยี่สิบหกวันกินตั้งแต่สิบสี่ สิบสี่วันวาเลนไทน์ จนมาถึงเนี่ยยี่สิบหกวัน ลดไปหกกิโลดีใจมากไม่ต้องตัดกระเพาะ